สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน มาเจอกับครูปุ๊อีกแล้วนะครับ กับวิทยาการคำนวณชวนคิด by ครูปุ๊นะครับ วันนี้ เราจะมา เขียน coding เหมือนเดิมนะครับ เขียน coding เหมือนเดิมสำหรับ เว็บ code.org ของเรานะครับ ก็นักเรียนก็เข้ามาเลยสำหรับวันนี้เราเขียนต่อโปรแกรมจากโปรแกรมที่แล้วนะครับ ถึง ฐานการเรียนรู้หรือว่าถึงเลเวลที่ 16 นะครับ ถึงฐานการเรียนรู้ที่ 16 หรือว่าเลเวลที่ 16 คราวนี้เราก็จะไปเริ่มเขียน นะครับเลเวลที่ 16 ต่อกันเลยนะครับ วันก่อนเราเขียนไปถึง 15 แล้วผ่านไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ ถึงเลเวลที่ 16 ต่อเราไปดูกันว่าวันนี้ เราจะเขียนโปรแกรมกันอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ มาแล้ว เลเวลที่ 16 จะมี เขาวงกตให้นะครับ แล้วก็ เจ้าซอมบี้บอกว่าฉันต้องการดอกทานตะวัน ใช้บล็อก ถ้า เพื่อนำฉันไปที่นั่น และใช้บล็อกให้น้อยที่สุด ใช้บล็อกถ้า ถ้าก็คือเงื่อนไขนะครับ ถ้าแล้ว ถ้าอะไรเงี้ยครับ ก็คือเป็นเงื่อนไขสำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับ ให้ ใช้บล็อกตัวนี้นะครับ นำเจ้าตัวซอมบี้นะครับ พาเจ้าตัวซอมบี้เนี่ยไปหาดอกทานตะวันให้ได้นะครับ อันดับที่ 1 ครูบอกแล้วว่าถ้ามีทำซ้ำให้นักเรียนนำทำซ้ำมาก่อนเลยนะครับ ก็คือเป็นการวนลูปโปรแกรมนั่นเองนะครับนำทำซ้ำมาก่อนจากนั้นนะครับ ก็ ให้ นะครับ ใช้ เงื่อนไขถ้า เข้ามานะครับ เงื่อนไขถ้า นะครับ เข้ามาแล้ว เสร็จแล้ว เราก็มาดูว่า ให้ไปตรงไหนนะครับ อันดับที่ 1 ครูจะเอา ตอนนี้ตัวซอมบี้มีเส้นทางเดินไปข้างหน้า ครูจะเอาไปข้างหน้า เข้ามาก่อนนะครับ ครูนำข้างหน้าเข้ามา ให้ทำซ้ำโดยการเดินไปข้างหน้าจนกว่าจะถึงเป้าหมาย ถ้า ฟังนะครับ เงื่อนไขมาแล้วนะ เงื่อนไขที่ 1 ทำซ้ำจนกว่าจะสำเร็จ นะครับ โดยการทำโดยการเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าจนกว่าจะสำเร็จนะครับ ถ้ามีเส้นทางให้เลี้ยวซ้าย นะครับถ้ามีเส้นทางให้ไปทางซ้าย ก็ให้ หันซ้าย ได้ไหมครับ ดูบล็อกพื้นที่การทำงานของเราด้วยนะครับ พื้นที่ 5/5 บล็อกนะครับ5/5 บล็อก ก็พอดีนะครับเรามาดูโปรแกรมว่าโปรแกรมที่เราเขียนไปเนี่ย จะสำเร็จหรือเปล่าตอนนี้ครูใส่ครบแล้วเงื่อนไขแรกเงื่อนไขที่1คือทำซ้ำจนกว่าจะสำเร็จ เงื่อนไขที่2ถ้ามี เส้นทางให้ไปทางซ้าย นะครับเงื่อนไขที่2ถ้ามีเส้นทางให้ไปทางซ้าย เราจะไปทางไหน เงื่อนไขที่1ทำซ้ำจนกว่าจะสำเร็จก็คือเดินไปข้างหน้าจนกว่าจะสำเร็จ แต่มีเงื่อนไขต่อมาคือถ้ามีเส้นทางให้ไปทางซ้าย ก็ให้หันซ้าย นะครับหันซ้ายแล้วก็ไปทางซ้าย ถูกไหมครับหรือถ้ามีเส้นทางให้ไปทางซ้ายนักเรียนหันขวา ชนนะครับ ชนกำแพงนะครับ ไปดูโค้ดนะครับนี่นะครับโค้ด while ก็คือ ทำจนกว่าจะสำเร็จนะครับ while นะครับทำไปเรื่อยๆทำซ้ำจนกว่านะครับ ถ้ายังไม่สำเร็จก็คือ not finish not finish ถ้ายังไม่สำเร็จ ให้ เดินไปข้างหน้าต่อไป move forward ต่อไปนะครับ ถ้าเห็นไหมครับ คำสั่ง if if ก็คือถ้านะครับถ้า is path left ถ้ามีเส้นทางให้ไปทางซ้าย ถ้ามีเส้นทางให้ไปทางซ้ายให้เรา turn left นะครับให้เราเลี้ยวซ้ายทันทีนะครับโอเคไหมครับ ไปดูข้อมูลกันไปดูโปรแกรมกันนักเรียนกดเริ่มไปเลยครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมของเราก็จะวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ ทำซ้ำจนกว่าจะสำเร็จนะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดูโค้ดด้วยนะครับดูโค้ดด้วยนะครับนี่เห็นไหมครูเขียนโค้ดไป4บรรทัดนะครับ ครูเขียนโค้ดไป4บรรทัดนะครับ แบบนี้นะครับก็คือเราทำซ้ำจนกว่าจะสำเร็จนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขที่2ถ้ามีเส้นทางให้เลี้ยวซ้ายก็ให้เลี้ยวซ้ายแบบนี้นะครับก็คือการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข2เงื่อนไขนะครับ ไปต่อกันเลยครับ ต่อไปนะครับต่อไป คำสั่ง ต่อไปนะครับ ก็คือบอกว่า เอาละ 5 4 3 2 1เอาใหม่นะครับ5 4 3 2 1คำสั่งต่อไปนะครับ ก็คือ เจ้าซอมบี้บอกว่าเอาละ ลองทำการทดสอบ นี้อีกครั้ง ไม่ต่างไปจากครั้งที่แล้วนะครับแต่ให้ระวังนะครับ ให้ระวัง Creeper นะครับ คืออะไรครับ Creeper ก็คือ เจ้าตัว อะไรนะ ดอกไม้กินคน นะครับมันจะมีดอกไม้อะไรนะที่มันสามารถ กินแมลงกินคนกินอะไรได้นะครับอันนี้ ดอกไม้ยักษ์นะครับกินซอมบี้มันชอบกินซอมบี้เพราะนั้นพวกเราต้องระวังนะครับมีเขาเรียกว่า มีสิ่งกีดขวางในโปรแกรมหรือว่ามีบั๊กของโปรแกรมนะครับเราจะ เขียนผ่านไปไม่ได้เราต้องหาทางหลีกเลี่ยงนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ ทำซ้ำจนกว่าจะสำเร็จเหมือนเดิมนะครับครูจะใช้บล็อกทำซ้ำจนกว่าจะสำเร็จนะครับ ให้ทำซ้ำไปเรื่อย reset ไปเรื่อย refresh ไปเรื่อยๆนะครับก็คือจนกว่าจะสำเร็จนะครับ โดยการเดินไปข้างหน้า ถูกไหมครับ ตอนนี้ หันหน้าตรงอยู่เราก็เดินไปข้างหน้านะครับเดินไปข้างหน้า ถ้ามีเส้นทางให้ไปทาง ขวา ถ้ามีเส้นทางให้ไปทางขวา ถูกไหมครับ ถ้ามีเส้นทางให้ไปทางขวา ตอนนี้เราดูว่าจะขวาหรือซ้ายนะครับ ก็ให้ เลี้ยวขวา แบบนี้นะครับ ถ้ามีเส้นทางให้ไปทางขวาก็เลี้ยวขวา ง่ายไหมครับนักเรียนง่ายมากนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับ ที่จริง มีการเขียนโปรแกรมเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับแล้วแต่เราจะเลือกภาษานะครับ ถ้านักเรียนเก่งภาษาอังกฤษก็เขียนภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ นักเรียนคิดว่าถูกไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มเลย เห็นไหมครับเรดาร์ของตัวโปรแกรมมันจะ เรดาร์ไปที่ทางขวาตลอดเวลานักเรียนสังเกตเห็นตัวเหมือนสัญญาณ wireless ไหมครับสัญญาณ Wi-Fi มันจะมีขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แสดงว่า ค้นหาเส้นทาง ที่จะไปทางขวาตลอดเวลาถ้าเกิดมีเส้นทางที่ไปทางขวาเมื่อไหร่ก็ให้เลี้ยวขวานะครับเหมือน GPS เลยนะครับ GPS ที่ในมือถือของพวกเราในโทรศัพท์ของพวกเราเวลาเราหลงทางเราก็ใช้ GPS ค้นหาทางกลับบ้านแบบนี้นะครับก็คือการเขียนโปรแกรมแบบเดียวกันนะครับ แสดงโค้ดนิดนึงเห็นไหมครับ โค้ดที่เขียนขึ้นมาทั้งหมด8บรรทัดนะครับเห็นไหมครับ while เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็มี if เพิ่มขึ้นมา if ก็คือถ้ามีเงื่อนไขตรงนี้ ให้เราทำแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ นะ if is path right นะครับ ถ้ามีเส้นทางให้ไปทางขวา ก็ให้ turn right นะครับ โอเคนะ ไปดูโปรแกรมต่อไปครับ ไปต่อกันเลยครับ โปรแกรมถัดไป โปรแกรมที่ 18 นะครับ คำสั่งเหมือนเดิมเมื่อเรียกใช้งานก็คือเริ่มต้นนะครับ มาตลอดเลยเห็นไหมครับ เมื่อเรียกใช้งานก็คือเราต้องกดเริ่มต้นนะครับ เราก็ต้องกดเริ่มต้นนะครับ มาต่อไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว มีทำซ้ำจนกว่ามาอีกแล้วนะครับ ครูก็นำมาวางก่อนเหมือนเดิมนะครับ ง่ายมากนะครับนักเรียน ก็คือเราเขียนโปรแกรมทำซ้ำมาก่อนเลยนะ จนกว่าจะสำเร็จโดยการเดินไปข้างหน้า ถูกไหมครับทำซ้ำจนกว่าจะสำเร็จโดยการเดินไปข้างหน้า ถ้ามีเส้นทางให้ไปข้างหน้า เดี๋ยวนะครับ มีเงื่อนไขใหม่ เดี๋ยวครูแสดงโค้ดนิดนึง ตอนนี้มันมีเงื่อนไข เมื่อกี้เรามีเฉพาะเงื่อนไขเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวา แต่ตรงนี้มันมีเงื่อนไขไปข้างหน้าด้วยนะครับ ครูเปลี่ยน เพราะว่าเมื่อกี้ครูไม่ได้ดูตรงนี้นะครับ ครูเปลี่ยนนะครับ ถ้ามีเส้นทางให้ไปข้างหน้า ครูจะเอาทำซ้ำจนกว่าเข้ามาก่อนนะครับทำซ้ำจนกว่าเข้ามาก่อน เสร็จแล้วครูจะเอาเงื่อนไข ก็คือเงื่อนไขซ้อนเงื่อนไขนะครับ ตอนนี้เราสองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกก็คือ if ทำซ้ำจนกว่าจะสำเร็จ และเงื่อนไขที่2ก็คือ else ตอนนี้มี2เงื่อนไข if กับ else นะครับ ก็คือทำซ้ำจนกว่าจะสำเร็จ แต่ถ้ามีเส้นทางให้ไปข้างหน้านะครับ ให้เดินไปข้างหน้า หรือเห็นไหมครับ มีหรือด้วยนะ ไม่เช่นนั้นก็ให้เลี้ยวซ้าย ครูเลี้ยวซ้ายครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเส้นทางให้ไปข้างหน้า ถ้าเราไม่เลี้ยวก็จะชน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาบอกว่าถ้ามีเส้นทางให้ไปข้างหน้า ให้เราเดินตรงไปข้างหน้า ไม่เช่นนั้นก็คือ ถ้าเกิดไม่มีเส้นทางให้ไปข้างหน้า ก็ให้เลี้ยวซ้าย ถูกไหมครับ if กับ else if กับ else นะครับ if ก็คือถ้ามีนะครับ ถ้าส่วน else ก็คือ ถ้าไปไม่ได้ถ้าทำไม่ได้ก็ให้ทำอีกอย่างหนึ่ง ถูกไหมครับไม่เช่นนั้นก็ต้องทำอย่างนี้ถ้า if ก็คือถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บ ส่วน else ถ้าทำไม่ได้ ไม่เช่นนั้นก็ต้องทำอีกอย่างหนึ่ง นะครับเห็นไหมครับ เป็นการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับบล็อก if กับ else นะครับ ตรวจสอบเงื่อนไขและจากนั้นให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง และลองใช้บล็อก ใหม่เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับก็คือ เป็นการเขียนโปรแกรม if else นะครับ if else ดูโค้ดนิดนึงแสดงโค้ดก่อนนะครับ เห็นไหมครับ while not finish นะครับทำจนกว่าจะสำเร็จ if เห็นไหมครับ if มาแล้ว ถ้ามีเส้นทางให้ไปข้างหน้านะครับนะ is path forward ก็ให้ ไปข้างหน้า is path forward นะครับก็ให้ไปข้างหน้า ถ้าไม่เช่นนั้น else else มาแล้วนะครับถ้าไม่เช่นนั้น ให้ turn left ก็คือให้เลี้ยวซ้ายนี่เองเห็นไหมครับแบบนี้นะครับนี่ก็คือโปรแกรม ที่เราเขียนมานะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบนี้ส่วนเราเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับเราสามารถอ่านภาษาไทยออกได้นะครับ แต่ เครื่องคอมพิวเตอร์จะ เขียนโปรแกรมตามคำสั่งภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ ไปดูกันเลยเริ่ม เห็นไหมครับเรดาร์ก็จะจับถ้ามีเส้นทางให้ไปข้างหน้าก็ไปถ้าไม่มีก็ให้เลี้ยวซ้ายเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับนักเรียนง่ายมากนะครับ แสดงโค้ดเลยเห็นไหมครับ นี่คือโปรแกรมที่เราเขียนไป while if แล้วก็ else นะครับเห็นไหมครับ if กับ else นะครับตัวนี้ โอเค ไปต่อกันเลยครับ ต่อไป นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ รอโปรแกรมครูแป๊บนึง ดูเหมือนว่าจะใช้เวลานานเกินไป มาแล้วครับ ใช้ if กับ else เหมือนเดิมนะครับ ให้นักเรียนฝึกเขียนให้คล่องเลยนะครับ ฝึกเขียนให้คล่องเลยนะครับลองทำตามคำสั่งของแบบฝึกหัด if else อีกครั้งหนึ่งมาลองกันดูว่าเธอจะทำสำเร็จ ตั้งแต่ครั้งแรกได้เลยหรือไม่ มาดูครับ ใช้ if มาก่อน ถูกไหมครับเราก็ใช้ if มาก่อนนะครับทำซ้ำจนกว่าจะสำเร็จ แล้วก็ใช้ else มานะครับ เห็นไหมครับ ใช้ else มา ถ้ามีเส้นทางให้ไปข้างหน้า เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนโปรแกรมที่แล้วถ้ามีเส้นทางให้ไปข้างหน้า เราก็ไปข้างหน้าถูกไหมครับ แต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีเส้นทางให้ไปข้างหน้าให้เราเลี้ยว โปรแกรมนี้เลี้ยวอะไรครับ ให้หันขวาทันทีนะครับเลี้ยวขวาเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายปุ๊บเจออะไรครับเนี่ย ดอกไม้กินคนนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บเจอดอกไม้เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยวขวา นะครับเลี้ยวขวาเพื่อจะหนีดอกไม้นะครับดังนั้นถ้าเกิด ไม่มีเส้นทางให้ไปข้างหน้าให้เราหันขวานะครับหันขวาเลยนะครับ ก็จะทำให้โปรแกรมเราสำเร็จแสดงโค้ดนิดนึงนี่เห็นไหมครับ เหมือนกันกับโปรแกรมที่แล้วเลยแต่แค่เปลี่ยนฝั่งเมื่อกี้เลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวขวาแค่นั้นเองนะครับ ลองดูครับเริ่ม เห็นไหมครับเรดาร์ของโปรแกรมก็จะจับเรดาร์ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ โค้ดเขียนมาเมื่อกี้ทั้งหมด16บรรทัดนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่คือโค้ดของเราไปต่อเลยครับ โอเคมาถึงโปรแกรมสำหรับวันนี้โปรแกรมสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับมาถึงโปรแกรมสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะครับ มาดูว่า เราเจอ บั๊กอีกแล้ว เห็นไหมครับสีเทาตัวนี้ คือเราไม่สามารถแก้ไขโปรแกรมได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่เขาบังคับให้ทันเห็นไหมครับครูคลิกแล้วปุ๊บครูคลิกแล้วไม่สามารถแก้ไขได้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคำสั่งของเขาได้ ตรงนี้เราจะต้องเขียนโปรแกรมโดยที่ ใส่เพิ่มเข้าไปหรือว่า ค้นหาวิธีการเพื่อที่จะ แก้ไขโปรแกรมนะครับ เป็นการแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันมีโปรแกรมที่เขาเขียนไว้แล้วแล้วก็ให้เราไป ซ่อมแซมให้ไปแก้ไข บางครั้งนะครับบางครั้ง งานที่บ้าน ที่ทำงานที่โรงเรียน หรือในห้องเรียน เราก็เจองานที่ ทำไว้แล้ว หรือว่า งานที่ไม่ใช้แล้ว ใช้ไม่ได้แล้วเราก็สามารถนำกลับมาแก้ไขได้เหมือนกันเห็นไหมครับก็คือเป็นการแก้ปัญหาในชีวิตไปด้วยนะครับ ถ้าเจอแบบนี้เราจะทำยังไงนะครับ ดูก่อนนะครับเห็นไหมครับครั้งที่แล้วเหมือนกันเลยให้ทำจนกว่าก็คือ if ถูกไหมครับ แล้วก็ มี else ด้วยถ้ามี if กับ else เรามาดูนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ อันนี้เขาบอกว่า นักเรียนเปิดฟังก่อนก็ได้ เขาเป็นภาษาอังกฤษ ฟังไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เมื่อเรียกใช้งานนะครับ ให้ทำซ้ำโดยการ ถ้ามีเส้นทางให้ไปข้างหน้า นักเรียนก็ต้อง เดินไปข้างหน้า ถูกไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีเส้นทางให้ไปทางขวา เราก็ เลี้ยวขวา ถ้าไม่ไปทางขวา นักเรียนก็ต้อง เลี้ยวซ้าย ถูกไหมครับ ถ้าเกิด ไปข้างหน้า ปุ๊บแล้วเจอทางเลี้ยวขวา เราก็ต้องเลี้ยวขวา แล้วก็ไปข้างหน้า เสร็จแล้วถ้าเกิด ไม่มีเส้นทางให้ไปทางขวา มีเลี้ยวซ้าย ก็ให้เราเลี้ยวซ้ายนั่นเอง ถูกไหมครับ ไปดูกันเลยครับ ลองดูซิ ครูจะเขียนถูกไหม ถ้ามีเส้นทางให้ไปทางขวาก็เลี้ยวขวาทันทีนะครับ แต่ถ้าไม่มีเส้นทางให้ไปทางขวา ก็ให้ เลี้ยวซ้ายดูนะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะรันไป แล้วก็ค้นหาเส้นทาง ค้นหาตามคำสั่งของเรานะครับ มันจะเรียงตามคำสั่งไปเรื่อยๆนะครับ โปรแกรมจะเรียงตามคำสั่งของเราไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ในที่สุดก็สำเร็จโปรแกรม เราเขียนโปรแกรมมาทั้งหมด 19 บรรทัดนะครับ เป็นไงครับ โอเคครับ เป็นไงครับวันนี้นักเรียนสนุกไหมครับ ถ้าสนุก กดไลค์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ เอาไปฝึกทำที่บ้านนะครับ ใครที่ มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเข้าไปทำในเว็บได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต นักเรียนสามารถ วาดผังโปรแกรม ตามที่ ครูเขียนโปรแกรมให้ดู แล้วก็ถ่ายรูปมาส่งครูได้นะครับ นักเรียนวาดเองก็ได้ วาดใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายรูป ส่งคุณครูนะครับ ได้ไหมครับ แล้วเจอกันใหม่กับวิทยาการคำนวณชวนคิด by ครูปุ๊สวัสดีครับ